สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel kon OTG นะครับ นะครับผม วันนี้ผมก็มาในป่านะครับ วันนี้ก็มาถ่ายรูปในป่า แล้วก็มาถ่ายคลิปนะครับ กะว่าจะได้ถ่ายคลิปโจโฉนะครับ แล้วก็ผมของโจโฉยังไม่ได้สั่งนะครับ โอเค วันนี้ผมก็มาถ่ายคลิปถ่ายรูป มีนายแบบด้วยนะครับ รถ โอเค ยุงเยอะมากเลยนะครับ ยุง โอเคนะครับผม วันนี้ก็มาถ่ายคลิปถ่ายรูปนะครับ แล้วก็วันนี้มีนายแบบมาถ่ายรูปกับผมนะครับ คือบังมะนะครับ ยุงเยอะมากเลยนะครับ ยุงอะ ยุงเยอะนะครับ
Nope.
โอเค เดี๋ยวเราถ่ายรูปต่อ เดี๋ยวผมให้ดูรูปนะครับ โอเค ไปกันเลย
Ini pemuda lagi di mana? Kembalilah pemuda, rakyat sedang menunggu.
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เขื่อนนะครับ เขื่อนอะไรก็ไม่รู้เขาเรียก น่าจะเขื่อนกะละพอนะครับ แล้วก็ต่อจากเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ก็ถ่ายรูปที่อุโมงค์นะครับ แล้วก็มาที่เขื่อนนะครับ มาถ่ายคลิป มาถ่ายรูป ถ่ายคลิปถ่ายรูปนะครับ โอเค แล้วก็มีเพื่อนๆนะครับ บังมะนะครับ ถ่ายรูปด้วยนะครับ โอเค แล้วก็วันนี้ก็มาดูบรรยากาศนะครับ แล้วก็มาดูรูปด้วยนะครับ โอเค ดูกันเลย
Hari demi hari melewati hari yang selalu berarti. Perjuangan yang kau telah menjalankan menjadikan bintang, bintang yang tak Akan hilang.
โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากถ่ายก็ถ่ายได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาในแบบใหม่นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
Wahai sahabatku, aku rindu masa lalu.